สวัสดีครับพี่น้องป้องป่ายสุขุสุโคน เบานะ มานี่เนี่ยเร็วเร็วเร็ว บ่าวนอนนาชาแนลแอดมินพนักงานแพ็คของ
มีอะไรรับใช้ครับ
มีเรื่องให้ใช้มีเรื่องต้องคุยด้วยวันนี้ กินยัง
จากคาเฟ่เขาลองติดตรงให้เบิ่งเมนูนี่มันได้บ่
อืม อันมีคนฝากของมาให้ เขาเจ้าว่านไปหาบอสเลยบอสอยู่ไหนนู้น
เก็บเงินบ่ล่ะ
เขาเจ้าว่าน ฝากให้บอหน้า
หือ
เอฟ ซี นี่ล่ะ
เรื่อง
เอฟ ซี ทางบ้าน
เอาคือดีแท้ล่ะ อุ๊ย
เอาเปิดเบิ้ง เอฟ ซี ทางบ้านมาเปิดเบิ้งพี่มานั่งพี่พี่พี่ เอฟ ซี ทางบ้านฝากมาให้
ทางผ่านนี่เลย
ไม่รู้ถือใจหรือเปล่าเพิ่นมา
อิหยัง ปาด
เอฟ ซี เพิ่นชื่อว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
โอ้โห
ใส่บ่กันไหน ซื้อนาฬิกาให้แอดมินเสื้อผ้านาฬิกาแอดมิน
มือข่อยคือสั่น
เห็น
มือข่อยคือสั่น
บ่แม่น บ่แม่นของสื่อเด้นี่เจ้าไปหาใส่เฮ็ดเวียกดิ
ว้า
เจ้าไปหาใส่เฮ็ดเวียกซุ่มสี่ซุ่มหาได้บางหน้า
ไปสิไปกล้าใส่ โอ
เปิดมันใส่ได้บ่ล่ะ
้
ปารีสโปโลคลับนะครับยี่ห้อนี้เป็นแบรนด์เนมด้วย
อืม
ต้องไปตาสายมั้ง
ตัดสายสายจอยลง
จอยลงไม่มันก็เผาปกตินาฬิกาที่แบบว่าของใหม่ไม่เป็นสีแล้วมันต้องตัดสายอยู่แล้ว
จอย โอ
อืม้ ให้รางวัลให้รางวัลพี่น้อง เพื่อนอ่านนาฬิกาของข่อยข่อยให้เพื่อนไปเพื่อนเจ้าบ้านมันบ่มันบ่มันบ่หมุนแล้วใส่ทานมันก็บ่หมุนแล้วมันบ่ทำงานแล้ว ก็เลยจัดตัวใหม่ให้
อ่า
ตัวนี้ไปเช็คราคาได้เลยไปเช็คราคาเองนะจะไม่บอกว่าราคาเท่าไหร่ในในนี้จะไม่บอกว่าราคาเท่าไหร่แต่ว่าสิให้เช็คราคาเองใน Google
โอ
เออ้ ให้เบื้องหน้าเลื่อนก่อนตัวนี้คือของแท้นะครับสวยมากบอกเลยว่า ไปซื้อดูราคา ในเน็ตเองเลย
โอ้กับการ
อันนี้สร้างมาหอดหมู่บ้านหมู่บ้านกรพี่น้อง เป็นของโปโลขับปารีสโปโล
ปาด
ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์มีใบรับประกันด้วยนะครับ
ขอบคุณ ขอบคุณครับ
ใบรับประกันด้วยนี่นะฮะ
โอ้
อ่ากันน้ำกันน้ำออกกันน้ำเขายังดี
โอ
เป็นไหนลอง้ใส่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 แขนเอฟซีมันดูถากไปดูปุ๊บแล้วก็โยกแขนขึ้นดู
คนขี้ร้ายคือขึ้นมาแล้ว
เออ หันขึ้นแบบนี้ ก็ต้องตีอะไรเห็นสิเออ โอ้รอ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  หันสิแม่หันคือยังข่อยหันนี่แม่หันคืนตั้งคืนเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันติดหลุดวะ
มันมันจะว่านี่สวยมากแต่ว่ายังไม่เข้ากับชุดเท่าไหร่เดี๋ยวเปลี่ยนชุดดีๆก่อน
อันนี้
นะครับพี่น้อง
อันนี้ชุดทำงานขอบขอบคุณบอร์ดครับหาแต่แนวมา
ชุดทำงานใช่ไหม
หาแต่แนวมาให้เนาะ
บอกเลยว่าไม่ต่ำกว่าเรือนนี้ไม่ต่ำกว่าห้าพันบาทแน่นอน เช็คราคาได้นี่เช็คตามนี้เลย น่าจะเป็นอ่าตัวนี้บ่ได้ของอยู่เมืองไทยเด้มันมันอยู่เอ่อ เพื่อนน่าจะมาจากไหนวะ บ่รู้อะข่อยเอฟมาน่าจะมาจากฮ่องกงหรือหยัง แต่ว่านำเข้าเป็นนาฬิกานำเข้านะครับเป็นนาฬิกานำเข้า
หาแต่แนวมาให้บ่ฮักเฮ็ดจั่งใด ไล่มาสิหนีไล่มา
ซื้อนาฬิกาให้แล้วก็รอใส่งานต่อพี่น้อง
โอ้ยรอรอรอดูดูเด้อ
รอดูดูรอดูดู
รอดูดูเด้อโอ้ยขอบ
บอตอนนาทำงานที่โกดังบริษัทเพื่อนเพื่อนจำกัดแล้วก็บริษัทแพรวพราวด้วยนะครับ ย้อนไปเพิ่นอันเพิ่นบายข่อยแหละนาฬิกาใครเอาไปเปลี่ยนทานเพิ่นมันมันใส่งานไปแต่แล้วเอาซั่น น้อยเนี่ยมันขายขี้หน้าเฮาเฮาบ่ได้ดอกเฮาต้องสั่งเอาใหม่ทันดอก
จากจากไอ้มันคนขี้ร้ายคือใดผู้นี่ของดีๆมาอยู่เอามันคือบ่เดินอยู่ใจเย็น
เอาให้เรื่องนึงกับกับบ่ติดพี่น้อง
อืม
เขาเลยซื้อเรื่องใหม่ให้เป็นจังไดมากบ่
มัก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 ครับงามงะ
มือใส่เด้อมือแต่งตัวรอแล้วก็ใส่โกดังเด้อ
จ้ะ พอดีแล้วนี่ขอบคุณบอสหลายๆนะครับก็ มีหยังก็อยากให้ลูกน้องได้เนาะมีหยังก็ เดี๋ยวก็ซื้อนั่นซื้อนี่ผู้นี่แน่ก็ เนี่ยพี่น้อง ถึงหักเราคักหรืออยู่เราบ่ไปไสน่ะ ขอบคุณเด้อ
นี่จะมาหักหลายๆยามสร้างมันสร้างกัน
เอ้า
ยามสร้างมันสร้างแห้งกันหักหลายนั่นน่ะ
บ่สั่งดอกเฒ่าละ <laughs> เฒ่าละสั่งบ่สั่งไว้ดอก
โอเคมีสำนีลา
ครับ
เล็กๆน้อยๆอาจจะไม่มากอาจจะไม่เยอะแต่ว่าก็เป็นของขวัญจากใจแบบว่าเครื่องประดับนาฬิกาเนี่ยส่องทุกวันนะเวลา ที่ซื้อทีวีให้เพราะว่าอะไรเวลาดูทุกวันก็จะนึกคิดว่า คือมาแม่ก็ซื้อทีวีให้เพราะว่าเวลาเบิ่งทีวีจะเออนี่ทีวีข่อยซื้อให้ตู้เย็นเปิดชั่วมือกับข่อยซื้อให้ไง
กัดกัดแนวที่เราให้
เออ เงินบ่ให้เด้เพราะว่าเงินใส่ไปแล้วก็เบิดไปแต่ว่าความให้นี่อันนี้เป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนาฬิกานี่ เดี๋ยวเบิ่งกับว่านี่พยาบาลไปเล่นซื้อให้เด้จังซี่นะมันจดจำแต่ว่าสวยจริงสวยมากแบบ หรูหรามาก
เอาเสื้อผ้า
อันนี้หน้าปัดแบบอันนี้ผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ได้แต่ว่า ผู้ชายก็จะใส่หล่อผู้หญิงก็จะใส่สวยเหมือนกันเนี่ยแล้วแต่
สวยๆได้ได้ทั้งสองเพราะว่ามันเป็นทรงผู้หญิงก็ได้
นี่สอง คอยบ่อยากออกไหนเจ้าขยะมันขยะมันเป็นอยากหัวมันจะมีแบบนาฬิกาหน้าใหญ่ไหม
อืม
หนาส่งนี่นะข่อยส่งใส่นี่ อันมันส่งไม่รุ่นไงอันนี้ส่งแบบผู้เฒ่าใส่มันก็สิพอดี
อุ๊ย
ขันผู้เฒ่าใส่ไม่รุ่นมันก็สิบ่คือ
ที่ว่า แนวแนวเจ้าให้เนี่ยข้อยข้อยใช้เบิดทุกอย่างเสื้อผ้าเจ้าไปข้อยก็ใช้ ดีเบิดดีเบิดใช้เบิด
ดีเบิร์ดเนาะ โอเคเอาเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้เล็กๆน้อยๆก่อนจะออกเดินทางก็เลยโทรมาหา
เดินทางปลอดภัยเด้อบอส
ตอนแรกว่าสิตอนแรกว่ากลับจากกรุงเทพก็สิมาหาทำมันสิด่วนเพราะมันสิลืมก็เลยเอาหายก่อนมันสิไปทำงานแล้วสิเดินทางแล้วพี่น้องจะไปกรุงเทพแล้วพุ่นรถจอดถ่ายพุ่น
อืม
วันนี้ไปกรุงเทพ
ไปไปมื้อใดครับไปไปจักโมง
นี่แล้วนี่แหละไปเย็นนี่แหละหนึ่งรถสตาร์ทแล้วนี่
อืม
โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีคร
เดินทางปลอดภัยัครับ
บ